สวัสดีค่ะ PANPANYEEYEE จากค่ายลาโบค่ะ ชื่อนี้มาจากคุณแม่ที่ประเทศแอสเตโกตั้งให้ <laughs> ล้อเล่นค่ะมันคือยีราฟซ้อนกันสองทีค่ะ ก็เป็นยียีค่ะ น่าจะปอบค่ะซินปอบ
เช้า นี่เธอทำอะไรอยู่
จุดเปลี่ยนก็คือหนูขึ้นมหาลัยค่ะ ตอนเล่นเป็นวงร็อกใช่ไหมคะ ก็จะอยู่กับเพื่อนๆในวงตอนมัธยมค่ะ แล้วพอขึ้นมหาลัยมาก็อยู่คนเดียวแล้วก็ทำเพลงคนเดียว
ไปคนเดียวแบบนี้นะเป็น
มาร์ชเมลโล่ก็คือแมวที่เดินไปเจอด้วยกันตอนแบบปันเดินไปเรียนค่ะ แล้วก็มันก็เดินตามมา ก็เลยตั้งชื่อให้ว่ามาร์ชเมลโล่ค่ะ
ให้ฉันเรียกชื่อเธอ
ที่มาที่ไปของเพลงนี้ก็คืออยากเจอแมวตัวหนึ่งทุกวันค่ะ ก็เลยอยากแต่งเพลงให้แมว แล้วพอแต่งให้มันก็หายไปตลอดกาล
Marshmallow Marshmallow
เอ้ย <laughs> มันคือแมวสีขาวทุกตัวค่ะ ก็มันก็น่าจะเหมือนเจอใครคนหนึ่งแล้วก็แบบอยากเข้าไปคุยแต่ว่าเขาก็หายไปเลย
สวัสดีเจ้าแมว
ก็ขึ้น demo ทั้งหมดค่ะ แล้วก็เนื้อร้อง แล้วก็เบสก็เอามาทำใหม่ ให้มันแน่นๆขึ้นโดยพี่บูมแล้วก็พี่ออฟพี่วิวค่ะ
หรือเปล่า สวัสดีนี่เธอไป
น่าจะมีมั้งคะอาจจะแบบเป็นเพลงที่แบบเศร้ามาก <laughs> ไอ้เพลงนักเก็ตก็หม่นนะ
ละลา
ความรักของปันอาจจะไม่ใช่แบบความรักแบบคนกับคน อาจจะเป็นแบบความรักของคนกับสิ่งของคนกับหมาแมวนู่นนี่นั่นอะไร
Marshmallow Marshmallow
หนูรับมือในการนอนตื่นมาก็ลืมนะคะ
Marshmallow Marshmallow Marshmallow
<laughs> ก็ซึมซับความเศร้าไว้ค่ะ หมายถึงว่าเราจะไม่แบบปิดกั้นว่าแบบเฮ้ยเราไม่ได้เศร้าอะอะไรเงี้ย เราก็จะแบบเศร้าไปก่อนให้มันหายจริงๆ
Marshmallow Marshmallow
เหมาะกับใครเหรออุ้ยเหมือนตอนทำไม่ได้คิดเลยว่าแบบจะมีใครเข้ามาฟังบ้าง น่าจะเหมาะกับคนที่ยังไม่อยากจะคิดอะไรมั้งคะ
แวบมาเล่นด้วยกัน
เอ้ยยากอะ <laughs> ไม่รู้ก็น่าจะแบบมีเนื้อหาที่คนอื่นอาจจะเก็ตมากขึ้น ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเท่ขึ้น
Marshmallow Marshmallow Marshmallow
มี EP ที่เพิ่งปล่อยไปนะคะ ก็เป็นศูนย์บัญชาการยูนิคอร์นค่ะ เดี๋ยวก็จะมีเพลงปล่อยออกมาอีกเรื่อยๆให้ติดตามชมกันค่ะ
Marshmallow Marshmallow
เพราะเพลงบางเพลงสื่อความรู้สึกได้ดีกว่าคำพูดนะคะ <laughs>
Marshmallow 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 Marshmallow.